สวัสดีครับ ผม Big Luxury Part นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่าประวัติ Luxury Part นะฮะ คือ Luxury Part เนี่ยเกิดจากคำดูถูก คุณคงเคยได้ยินเรื่องราวที่เกี่ยวกับคนขายรถแทรกเตอร์ที่วันหนึ่งอยากจะขับรถสปอร์ตหรูอย่างเจ้าเฟอร์รารี่ใช่ไหมล่ะครับ ซึ่งต่อมาเขาได้กลายเป็นเจ้าของรถหรูค่ายใหม่ในทุกวันนี้ ได้เพียงเพราะว่าเขาเข้าไป complain เรื่องคลัตช์และเกียร์ของเฟอร์รารี่ที่เข้ายาก และถูกเจ้าของเฟอร์รารี่ตอบกลับมาว่า คนขายรถแทรกเตอร์อย่างคุณจะไปเข้าใจอะไรกับรถหรูอย่างเฟอร์รารี่คำพูดสั้นๆ เพียงเท่านี้ทำให้เกิดรถหรูแบรนด์ดังอีกค่ายหนึ่งที่ชื่อว่า Lamborghini ในทุกวันนี้ และอีกเรื่องราวหนึ่งที่เอนโซเฟอร์รารี่ได้พูดดูถูกหลักอากาศพลศาสตร์ของโคลินแชปแมนดังนี้ครับ ทุกครั้งที่เกิดสิ่งใหม่บนโลกใบนี้ เรื่องประหลาดมักไม่เป็นที่ยอมรับในสังคมทุกยุคทุกสมัย ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ไม่ได้แปลกอะไร เพราะสิ่งนั้นคือสิ่งใหม่ที่ใครยังไม่รู้ถึงคุณค่าของมัน และเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เอนโซเฟอร์รารี่ได้พูดจาดูถูกกับการออกแบบรถยนต์ที่ประกอบไปด้วยหลักอากาศพลศาสตร์ของโคลินแชปแมน โดยความเชื่อของเอนโซเฟอร์รารี่ในสมัยนั้น มุ่งเน้นในเรื่องของขนาดความจุของเครื่องยนต์ที่ใหญ่ และกำลังที่มากเป็นหลัก และในปี 1986 เอนโซเฟอร์รารี่ได้พูดจาดูถูกกับโคลินแชปแมนว่าสปอยเลอร์นั้นมีไว้สำหรับคนที่สร้างเครื่องยนต์ไม่เป็น และนี่ก็อาจจะเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เกิดซูเปอร์คาร์ขนาดเล็กสมรรถนะสูงที่ชื่อว่าโลตัสก็เป็นได้ ลองคิดดูว่าถ้าหากมีคนมาดูถูกในสิ่งที่คุณทำคุณจะรู้สึกอย่างไรบ้าง หลังจากที่เพื่อนๆฟังเรื่องที่ผมเล่าไปบ้างแล้ว บางคนก็อาจจะไม่ชอบให้ใครมาดูถูกใช่ไหมล่ะครับ ผมเองก็คนหนึ่งแหละที่ไม่ชอบให้คนอื่นมาดูถูกเช่นกัน และผมก็เชื่อว่าพื้นฐานของมนุษย์ทุกคนก็ไม่ชอบเช่นกันครับ ในสมัยที่ผมยังเป็นเด็ก ผมมักโดนดูถูกเกี่ยวกับเรื่องการเรียนและถูกเปรียบเทียบกับคนเรียนดีอื่นๆเสมอ และเนื่องจากฐานะทางบ้านที่ไม่ค่อยดี การที่จะครอบครองรถในฝันเหมือนใครหลาย ๆ คนนั้นเป็นเรื่องที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ ต่อมาในช่วงที่ฟองสบู่แตกในขณะที่ใครหลาย ๆ คนมีปัญหาในช่วงนั้น เรียกว่าเป็นจุดเปลี่ยนของครอบครัวผม เนื่องจากกิจการครอบครัวที่ต้องติดต่อประสานงานกับต่างประเทศ และมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนด้วยเงินดอลลาร์เป็นหลัก การประกาศค่าเงินบาทลอยตัวของรัฐบาลยุคนั้นทำให้ค่าเงินดอลลาร์มีมูลค่าสูงขึ้นเป็นเท่าตัว เท่ากับว่าต่างชาติสามารถซื้อสินค้าได้ในปริมาณที่มากขึ้น ด้วยการใช้เม็ดเงินในปริมาณเท่าเดิม จึงไม่แปลกว่าธุรกิจส่งออกในยุคนั้นเติบโตได้อย่างก้าวกระโดดทำให้ครอบครัวผมนั้นได้รับอานิสงส์นี้เช่นกันทำให้ฐานะของครอบครัวผมขยับขึ้นมาอยู่ในฐานะปานกลาง ผมได้รถสปอร์ตคันแรกคือ Toyota MRS จากหยาดเหงื่อแรงงานและความตั้งใจในการทำงานของพ่อและแม่ผมในปี 2004 มันเป็นความดีใจความสุขและความประทับใจแบบอธิบายไม่ถูก และผมคิดว่าทุกคนจะเข้าใจเรื่องนั้นดี ผมขับรถสปอร์ตเล่นทั่วอย่างบ้าคลั่ง ลองคิดดูครับ คนที่ไม่เคยมีแล้วได้แบบนี้ใครล่ะจะอดใจไหว1 ปีผ่านไปผมเริ่มหวนคิดเกี่ยวกับเป้าหมายที่จะครอบครองซูเปอร์คาร์ในขณะนั้น ผมคิดในใจว่าเราต้องมีให้ได้ ผมหวนคิดพิจารณาการหันไปขอพ่อแม่เพื่อซื้อซุปเปอร์คาร์ในขณะนั้น มันเป็นเรื่องที่เกินกำลังเกินตัวและสิ้นเปลืองเกินไป ผมจึงเริ่มเปลี่ยนเป้าหมายจากการซื้อเป็นการสร้างซุปเปอร์คาร์ในรูปแบบตัวเองขึ้นมาแทน ในปี 2005 ผมวางแผนสร้างซุปเปอร์คาร์ของผมเอง และเอารถยนต์สุดรักไปปรับแต่งที่ร้านไฟเบอร์แห่งหนึ่ง ผมตั้งใจออกแบบสร้างชิ้นงานขึ้นมาเพื่อหวังว่าจะนำไปขายต่อยอดและสร้างมันให้เป็นจริงโดยเร็ว หลังจากที่ชิ้นงานเสร็จผมรีบไปตรวจสอบดูรายละเอียดอย่างถี่ถ้วนและพบว่าจุดที่ต้องแก้ไขนั้นมันมีมากเกินกว่าความพอใจของผม ผมมีความพยายามที่จะพูดคุยเจรจาและปรับแต่งทุกสิ่งอย่างให้เป็นไปตามแผนที่ผมได้วางเอาไว้ แต่สุดท้ายไม่สำลิดผลทางร้านไม่สามารถทำตามแผนการที่ผมได้วางเอาไว้ในตอนแรก และปฏิเสธที่จะแก้ไขทุกอย่างที่ตกลงเอาไว้ ในวันนั้นผมได้แต่คิดว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น มันเกิดความผิดพลาดอะไรขึ้น ทำไมทุกสิ่งอย่างจึงไม่เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ พอนั่งคิดพิจารณาจึงทำให้รู้ว่าจริง ๆ แล้วเขาไม่ได้ตั้งใจทำให้ผมครับ พอมาถึงจุดนี้คุณก็อาจจะมองว่าผมไปต่อว่าเขาใช่ไหมล่ะครับ ก็ถูกแหละครับ เพราะว่าเป็นการต่อว่าในจุดที่เขาไม่ได้ทำเหมือนกับที่ตกลงกับผมไว้ในตอนแรก ในที่สุดจุดเปลี่ยนนั้นก็มาถึงการที่ผมเข้าใจถึงความไม่ตั้งใจทำให้ผมอยากพิสูจน์ว่าถ้าหากคนเราตั้งใจทำในบางสิ่งบางอย่างนั้น จะสำเร็จไหม ผมจะสามารถสร้างผลงานที่ดูหรูหราเทียบเท่ากับต่างประเทศได้หรือเปล่า ก็ต้องคิดกันต่อไป วันหนึ่งผมเดินไปหาพ่อของผมและปรึกษาท่านเกี่ยวกับเรื่องที่ผมจะสร้างซูเปอร์คาร์ของผมขึ้นมาเองคำตอบที่ผมได้นั้นมันไม่เหมือนกับสิ่งที่ผมคิดไว้เลยแม้แต่น้อย พ่อผมบอกว่าเอ็งทำไม่ได้หรอก ฝรั่งเขาเก่งกว่า อย่าไปเสียเวลาเลย คนไทยไม่มีความสามารถหรอก ในตอนนั้นผมเสียใจมาก และผมก็คิดปลอบใจตัวเองว่าไปปรึกษาแม่ดีกว่า แม่น่าจะเข้าใจเรื่องนี้ดี ปรากฏว่าเรื่องราวมันก็กลับตาลปัตรแย่ไปยิ่งกว่าเดิม แม่ผมบอกว่าห้ามทำเสียเวลา เดี๋ยวลูกไปทำรถคนอื่นพัง มาทำจิวเวลรี่กับแม่ดีกว่า ก็แน่นอนแหละครับว่าในตอนนั้นกิจการโรงงานอัญมณีของท่านทั้งสองกำลังเฟื่องฟู พ่อแม่ที่ไหนจะมาสนับสนุนในสิ่งที่ดูแลว่าจะเป็นไปได้ยากล่ะครับ เวลานั้นผมคิดว่าแม้แต่คนในครอบครัวยังไม่มีใครสนับสนุนผมเลย และผมจะหันไปปรึกษาใครได้อีก ต่อมาในเวลานั้นเองผมได้ตั้งจิตแห่งความมุ่งมั่นของผม ผมตัดสินใจแล้วว่าผมจะทำมันให้เสร็จ และจะนำความสำเร็จมาอวดพ่อกับแม่ ผมจะขายของที่ผมทำขึ้นมาเองไปทั่วโลกให้จงได้ ต่อให้เริ่มจากศูนย์และไม่มีทุนเลยก็ตาม และผมก็คิดต่อไปว่าจากนี้เป็นต้นไป จะไม่ขอเงินพ่อและแม่อีก ถึงแม้ว่าจะอดตายก็ตาม จะไม่ขอความช่วยเหลืออะไรจากทั้งสองท่านทุก ๆ เรื่องอีก จากนั้นผมยังคิดเสมือนว่าตั้งแต่นี้เป็นต้นไป พ่อไม่มีแม่ไม่มี เสมือนกับทั้งสองท่านไม่มีอีกต่อไป ผมจะทำความหรูหราในงานรถยนต์ให้เกิดบนโลกใบนี้ได้หรือเปล่า และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของ Luxury Part ครับ